เราคุยแบบสนุกสนานกันนะครับกินไปคุยไปนะครับ ส้มตำยั่วๆเลยจ้าสามครกค่ะวันนี้สามครก
ออกไปก่อนออกไปก่อน
ใช่ไหม
อืม
นี่จ้ายั่วๆเลยค่ะ
เลยหนูโยน
สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว channel เหมือนเดิมค่ะวันนี้ตำส้มตำค่ะมากินส้มตำด้วยกันนะคะ มาบ้านพี่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะลุยส้มตำแล้วก็มีคอหมูย่าง มีไส้กรอกไหนคอหมูย่างน้องเอาคอหมูย่างมาให้ดูหน่อย เนี่ยค่ะหมูย่าง
อือหือ
ส้มตำแซ่บๆเลยค่ะเนี่ยกำลังตำอยู่ค่ะ มากินด้วยกันนะครับ โอ้กระเด็นเลย มาจ้ามากินน้ำกันเด้อค่ะผู้ใดผู้ท่านได้กินข้าวก็มากินน้ำกันเด้อค่ะได้บรรยากาศค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ
ก็ไม่ค่อยหรอก
สบายสบาย ค่ะโอ้ยโทษคมมาก
อันนั้นคืออะไร
มันต้องเป็นเอกลักษณ์ภาษาอีสานของคน
ร้องป่า
ถาดเอามาไหม
เอามาสิคะไม่เอามาได้ไงคะถาด
ถาดประจำตำแหน่ง
มีจุกแล้วนั้น ทุกที่มีจุกแล้ว
มาจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะใส่ชูรสนะคะใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ชวบ
ใส่จานนะ ใส่ในนั้นเลย
อย่าไปใส่น้ำตาลนะเต้ย
ไม่มีน้ำตาลไม่มีค่ะ
ทำเหมือนวันนั้นอร่อย
เต้ยตั้งแค่คนง่ายเลยเต้ย
น้องเอาไฟแช็กให้พ่อหน่อย
น้อง น้องเออ
พี่เอ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อืมเนี่ยจ้ะน้อง
ตัวตามตัวตาม
น้อง ให้เวลานี่เออกูอยากให้ มาเต้ยเอามากินน้ำตามมัน
มาส้มต
มาเร็วมาเร็ว
ชุดเสร็จแล้ว
ครกแรกผ่านไป
ฮะ อ๋อนี่พอร้อย
มาเร็วมาเร็วลูก
ำเสร็จแล้วมาเลย
มาเลยมาเลยพอร้อยพอร้อย กรอกเหลกันร้อยอยู่แล้ว กรอกเหลกรอกกรอกเหลกันชุดปีมือกรอกลังเดี๋ยวปีไอ้ย่าเนี่ย
ฝีมือไปแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวตามอีกตามอีก
ฟังจากมันเนี่ยนะ
นั่นแหละ
อืมถึงโนอมโกมูโอ้ยยะ ดีซีด
มาเร็วกินก่อนกินก่อนพี่อะไรมากินก่อน
ไม่กูปากก่อน
<laughs> เอ
ปากเป็นวิเศษไปเลย
อ
สักคำก่อนจ้ะ
อ๋อ
กินก่อนพี่กินก่อน
เดี๋ยวนะผม
สักคำก่อนจ้ะ
เอาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำ
แซ่บแซ่บ
น้องคอหมูย่างอร่อยอร่อย
ห้า
เออเออ
ครับ
นาทีห้านาทีเร็วเร็ว
เออเออมาเลยมาเลยตำเสร็จแล้วมาเลย
หิวอะไรเด้
อ่าไอ้น้องเออสุดยอดเลยไอ้น้อง
มาเร็วมาเร็ว
ร้อยกว่าวันนั้นหลายไอ้น้องเออ รสชาติเผ็ด
อย่างนี้แหละมันจะได้สะใจ
อืม
และ
กลับบ้าน
เออกลับบ้าน
อย่าใส่เกลือต่อ
เกลือใส่ชูรส
อ๋อ
ไอ้นั่นเอาไว้ทำอะไร
แล้ว
ตกใจว่ามึงตำส้มตำจะใส่เกลือเข้าไปอีก อืม
ใครใส่เกลือ ลูกใส่เกลือไปทำไมล่ะพี่
เออ
อือหือถ้าใส่เกลือก็จบข่าวกันเลย
อืมตกใจหมดเลย
ทำอร่อยใช่ไหม
ใช่
ดูหน้าตาก่อนลูก
สามครกเทให้ปูนเตย
อืม
เอาลงมาครกที่สามต่อเลยเต้ย ทีเดียวจบ
เออ นี่จ้าครกที่สองแล้วค่ะ อุ๊ย
ก็ตัดออกสิเต้
แซ่บมากเลยค่ะอือหือมาจ้ะ
ย
ตามคนคนไม่มาก็กินก่อนค่ะ โอ้โคตรอร่อยเลยครกนี้
รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่า ไม่ต้องเล่าแล้วกินเลย
ใช่ ครกที่สามแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยสุดยอด
เรียกไอ้น้องมาเอาเลย
น้องเออมาน้องตุ๊กเตี้ยมาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้านี่ค่ะยั่วๆเลยค่ะ
น้องตุ๊ก อืมดูหมูผักของน้องไม่เยอะเหมือนของพี่เลย ของพี่เยอะเต้ย
ฮะ
ผักพี่มีเยอะเต้ย เอาเลยเอาเลย
เย้
อีดำ
ค่ะ
อร่อยจังเลยนะคะ ตอนนี้มา
ไม่เรียกอีดำคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เขาเรียกหมานะอีดำคะเราก็คะเลย มาจ้ากินด้วยกันค่ะมาทุกคนครับ
มากินเลยค่ะ กินมาเลยมั่งกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีเลยนะคะ
ประโยชน์หนูกำลังหิวข้าวเลยค่ะแม่กินข้าวก่อนแม่บอก
อืม
แม่บอกไปกิน
เห็นเลยเดี๋ยวเลย
มันแตก
บ้านประโยชน์
มันตู้ดังป๊อกแล้วมันก็เล่นไปนู่นเลย
ไปไหน
นู่น
อือหือยั่วๆจ้ะ
ให้เขาซะ ให้เขาเถอะ
เดี๋ยวเขาจะให้แบงค์ให้มันร้อนอยู่
น้อยอ่ะ
ไม่ไปไม่บานไม่เลยนะ
ไม่มันตกวางบนทุ่งท่านั่นไหม
อืม
มันสุกแล้วแหละประโยชน์มา
อือหือ
อืม
แทง
อือ
อืมหยิบลงมาเลย
อ่ะโชว์โชว์น้องจะโชว์อ่ะอร่อยไหมไส้กรอกป้าเต้ยมาเอ้ยน้าเต้ยมาอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอ่ะ จอกบอกอร่อยค่ะทุกคนเยี่ยมเลยครับ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ
แล้ว
เราคุยแบบสนุกสนานกันนะครับกินไปคุยไปนะครับ ส้มตำยั่วๆเลยจ้าสามครกค่ะวันนี้สามครก
ออกไปก่อนออกไปก่อน
มาเราจะหนักกวนจริงนะ
ไอ้ถุงไป
ยกถึง
ไอ้ตุ้งเลยดีใจคือมันผมเห็นหมายตี
อือหืออร่อยครับ
มันกินนี่เหรอ จะปรุงมันมันข้าวดิ
ใช่ไหมอืม
ไม่นุ่นโยน
นี่จ้ายั่วๆเลยค่ะ
ไม่นุ่นโยนเลยมาถึง ข้าวกลางคืนกันล่ะ ข้าวกลางไม่เป็นเหรอ
อืม
อร่อยนะ ยอตัวเอง
ประโยชน์แรงๆมองดูตรงนี้มันดีนะตอนพ่นๆมันที่มองให้เห็นคุ้มหมดนะ
อืม
เวลาแรงมันมันสวยดีนะ
ไม่คนไม่เคยมาไม่ค่อยได้มาดูมัน คนไม่ค่อยได้สนใจ
ไม่ขนาดเราอยู่ตั้งมาอยู่ตั้งหลายสิบปีที่เรายังไม่รู้เลยตรงนี้มีบ่อ
อืม
มีบ่อตั้งแต่สมัยตาขัน
อืมไม่รู้จริง
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆ
เมื่อกล่องนี่มันเยอะ
เดี๋ยวประโยชน์อยู่บ้านประโยชน์ครับแม่ถามไม่เปลี่ยนประโยชน์ก็ปลูกดอกไม้ตัดส่วนที่เขาเก็บที่เขาเที่ยวมันชาวบ้านเอาละคนห้าสิบห้าสิบนะ
อืม มันจะรวยเร็วไป
เขามาถ่ายรูปเขาอ้าวจริง
เนี่ยเส้นน้ำปลา
ที่ทำเลดีๆนะ
ก็ใส่ที่ลูก
ใส่เลยลูกอ่ะ
นึกดูกี่ปีกี่พศแล้วไม่หญ้าไม่เคยขึ้นเลยในบ่อนี้
อืม
ไม่เอาไส้กรอกมันเหมือนนะ
พี่มาเร็ว
อืมนุ่มเหรอ
จะปลำกระบุกเศร้าเลย
เจ้าไหนอ่ะ
อืมมันไม่บาย
หืม
นั่นมันไม่บายไปมองผ่าห้าโม่เลยเจ้า
โอ้หรือว่า
ปลูกลูกไม่สบายเลย
มันคลอดลูกใหม่ มันคลอดลูกมันไข้หลังคลอด
ลุงมากินกับเอ้ยลุงมากินกับส้มตำขนมจีนนะลุง
จะไปลีเลย
แบบ ฝากเจอกันทั้งนั้นค่ะ
เอาไปคนละขวดเลยไม่ต้องใช้แก้วจะเป็นลมตายก่อน เอาเจ้ย
ขอบคุณค่ะ เออไม่คิดพริกเลย น้องต้องกินน้ำปลาแล้วนะเจ๊
เอาแม่ให้ละเอียดเลยมั้ยก็นั้น น้องไม่ให้เหรอเอา อย่างเลยลูกน้ำ
น่านอนเลยนะอ๋อคนตาย
ไม่เป็นไรก็ไปหยิบใหม่
ด้วย เสียบอีหลีเลยวันนี้
อืม
โอ้ย มันเผ็ดไม่ต้องดูใครเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตึงหมด
มารวมมันที่เดียวเลยเหรอ
คุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณเจ้า
อร่อยค่ะต้องอย่างนี้นะครับ ตัดเขาเรียกอะไรนะตำแล้วตัดตัด ตัดคนออกไงเพราะคนกินไม่ไหว
ไม่แต่มันแต่มันไม่เผ็ดจี๊ดทีแรกนะมันเป็นจะเผ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆนะส้มตำ
อืม ใหม่ๆมันจะอร่อย พอหลังๆน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวแล้วเขาจะบอกว่าอย่าฆ่าคนตำ กินเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันเผ็ด
กินอะไรนะเป็ดนะ
เกลือ
อืม
ไปเอาเกลือมาทาปากนะแก้เผ็ดได้ มากินเสร็จ
โดนน้ำเลย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เผ็ดไปกดน้ำก็เรียบร้อยลุกขึ้นไม่ได้ อือหือ ใช้แม้กระทั่งเปิดน้ำลูกสะใภ้ โอ้โห
เล่อยู่นังนะ
เผ็ดจนเปิดน้ำไม่ได้
มันลื่นมือมัน
อืมน่ะเต้ยเล่คนตามมือ
เอาไปโดนอะไร
จีดอันนะ นี่นี่แต่เต้ยเอามา
ค่ะ
ทีหลังเอามาหมักเลยนะ นู่นนู่นโกนู่นกันยังกันลูก
อืมเอาใบมาใส่แทน
อืม มีอยู่น้องคนเดียวไม่เป็น
ทีหลังไม่ต้องพามาหักใส่ตั้งต้นเลยของกู
กินไปบนไปค่ะ
อืม ประเทศไทย
ก็มันไม่กินพริกก็เขี่ยพริกออกเลยมันก็ไม่เผ็ด
ไปเลยแล้วพวก
เม็ดเม็ด
แกงขนมจีนร่อยนะ
อืม
ยอดแกงกะทินี่สุดยอดเลย ไม่มีใครตักที่ <laughs> กินส้มตำเผ็ดกันอยู่ <laughs> ดูสภาพแต่ละคน
แบบรีบเลยไหมเออ
เหมือนในฟาร์มตาย
กินไปกินไปจะฆ่าคนตำแล้วค่ะตอนนี้ เมื่อก่อนเมื่อที่แล้วกินรีบนะ ปุ๊บปั๊บหมด
อันนี้
ตอนนี้จริงกินเรื่อยๆอืมรีบไม่ได้เลยต้องกินเรื่อยๆอืม
เรียกไม่ได้เลย โชคเลยแหละมึงสื่อนานอยู่แป๊บมาแต่มึงสื่อมาขวดนึงมึงตายเหมือน
เดี๋ยวเรียกเป็นอาส้มอาส้มประโยชน์
ไม่นานนั่งดูดวงตรงนี้เลยไหม
ประโยชน์ส่งส่งมันให้ด้วยนะ
อ่าอันด้านบนมานั่งด้านล่างคนที่รออยู่ข้างล่างไป <laughs> กูเสือนั่งรอ
เด็กกินได้กันนะ
สู้ๆค่ะ
ไอ้พัดลมนี่อัตโนมัติไม่ต้องใช้ไฟก็ติด
ใช่ประหยัดไฟ ลมแรงด้วย
ลมเย็นสบายดูพัดลมพัดเย็นโปร่ง
กินแล้วก็นอนเลยนะ
โอ้ผักเหนาะมาแล้วจ้า
อ้าว ฮะ
ผักเหนาะ
ผักหนอกลอยมาแล้วค่ะ
เออผักธรรมชาตินะจ๊ะ
ไม่ได้หรอมีเด็กไม่เดี๋ยว
อืม อืมไม่ทันนะ
กินลูกหวยเลย
ไม่ต้อง หันมาดูสิ
ทำไม
แดงเปื้อนเลย
ไม่เป็นไรไม่มีใครกินได้เต้ยก็จะไม่กินเหมือนกัน
เออ
โอ้ประโยชน์เลิกกุ้งทิ้งหมดเลย
ฉันตั้งปฏิญาณไว้แล้วฉันไม่กิน
ประโยชน์แพ้กุ้ง
แต่ไม่ยอมโกง
มันได้เกิดหงอกตรงนั้น ไป
ไม่ใครจะพูดเรื่องเศร้าพูดแล้วร้องจบไปเลย ได้โอกาส
ไม่มีใคร
เกลืออยู่ไหนอ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลาทาปากไม่ได้
ดูด
ต้องเกลือ
เอาน้ำปลาปลาปลา
อันน้ำปลาทาปากแก้เผ็ดอ่ะ เดี๋ยวนะ อร่อยมากเลยค่ะไม่ลดเลย เผ็ด มาก
จริงแล้วเนี่ยอย่าเขี่ยเขี่ยเขี่ยรวมกันไว้นะทั้งมะนาวทั้ง
อร่อยมาก
พริก
ทำไม เอาพริก
เอาไว้นั่งดูเล่น
นั่งเดิน
อืม
อะไร
สะเดา เนาะสะเดาให้หน่อย
คุณถุงน้องเก๋ง
นะ เอาสะเดาให้หน่อย นี่จับโยนไหมป้าเต้ยเลย
ผักนี่ผักผัก
ผักกาดหอมก็มี
บอกสะเดามัน
โยนมาเลย กินก็จะเสร็จแล้วค่ะเพิ่งนึกได้ว่าสะเดาค่ะ
เอามาหนอด
กินกับส้มตำค่ะสะเดา
เอามาหนอดยังไงกับส้มตำ
ไม่รู้อะ
กินได้พี่โย
นี่ค่ะ ขี้รั่วกับงานนี้
พี่โยใบนี่นะใบมะระตุ้งติ้งลูกเล็กๆกัน
อืม
อร่อยนะกินส้มตำ
เนี่ยค่ะดูนะคะ สะเดา
อืมเสร็จแล้ว
ขออนุญาตนะคะโทษนะ
ผมไหมนี่
เนี่ยจ้ายั่วๆจ้ะ อือหือ
อายุยืน
ได้แดงอก
ลวกมาก
เอาจอง นี่สะเดาจ้ะ กินกับส้มตำ โคตรขมเลยค่ะ
โอ้ยผม
โคตรขมเลยค่ะ
ไม่ใช่โคตรอร่อยโคตรขม
ไม่ใช่อร่อยนะโคตรขมเลยค่ะ
กินคำแรกสองคำอร่อย
อร่อยเต้ยเอออร่อยเต้ย
อืม อืมอร่อยเธอ
พริกทั้งนั้น
อร่อย
ตรงนั้น
เนี่ย
พอกินกินมึงจะฆ่ากูเลยเต้ย
ไม่ใช่ไอตอนเราล้างพริก เต้เต้ยเออพอประมาณนะไม่เรากำล้างเทใส่ปุ๊บกำหนึ่งแล้วไม่สนใจ
อ่า
สองกำแล้วเพื่อนกับพี่ก็ไม่สนใจ
อ่า
แต่เองสมควรคิดได้
ส้มตำถาดนี้รู้ไหมว่ากี่กำ
ที่กำ
สามกำ
โอ้
อืม
ไม่ สามกำที่ไหน ครกละสองกำ สอง สามครกก็หกกำใช่ไหมสองสี่หกหก
อืม
เจอเจอมากี่บาทล่ะ
กำค่ะ พริกไม่รู้อ่ะ ซื้อมาแล้วพ่อ
พริกถูกไม่เป็นไร แถวบ้านเราใส่ไม่เยอะเพราะพริกมันแพง
ไอ้เต้ยมันซื้อที่บ้าน
ไอ้เต้ย ไอ้เต้ยมันซื้อมาถูกของมัน
มันซื้อที่บ้านเลย
ซื้อมาห้าสิบเหลืออยู่สิบเม็ด <laughs> ซื้อมาห้าสิบบาทเหลือสิบเม็ด
อืมจริงอ่ะ
อืม
เออนิดเดียว ไม่ต้องกลัว
มันหิ้วมาอย่างนี้เลยพริก
เอ๊ะ ไม่ใช่นะ
โอ้นี่ข้างล่างนี่นี่นี่ นี่
ไม่ใช่ว่านะคะนี่พี่ๆเขาบ่นว่าเผ็ดนี่ขนมหวานแก้เผ็ด เนี่ยเห็นไหมขนมหวาน
มันเอาคอมันเอาขนมหวานแก้เผ็ดแต่คอหมูกูหมนมันไม่ได้อวดเลย
คอหมูอดแล้ว
เล็กทั้งนั้นเลยนะตุ้ย
นี่ยากเลยไหมนี่
ข้อหมูก็จะหมดแล้วค่ะ อันนี้สาวเมืองบัว channel กับพี่ๆก็ไม่ไหวแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ยอม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆ โชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดีค่ะ